แป้งนัวไปบ่วงหนึ่งเนาะ นี่ ใส่แป้งนัวลงไปแล้วเนาะ อูคิดว่ามันต้อง
น่ารับประทานจริงๆ
สบายดี สบายดีเมิดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู มาพบกับช่องน้อง Oulongxan มื้อนี้เสียงน้องอูกะสิเปลี่ยนๆไปหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเป็นหวัด เป็นไอ แล้วกะ <laughs> ไปโฮงหมอแล้วเขาเจ้าว่าน้องอูเป็นคอแดงเนาะ แบบพยาธินี้น้องอูเป็นตลอดอยู่แล้ว คือแบบถ้าอากาศร้อนๆแล้วกินน้ำเย็นน่ะก็คือแบบจะเจ็บคอ <laughs> แล้วก็ได้ยามากินเนาะ ตอนนี้ก็คือเฮาสิเฮ็ดอันใดว่ากิน เฮ็ดอันแกงปลาค้อใส่มดส้มเนาะ แกงปลาค้อใส่ไข่มดแดง แล้วก็สิเฮ็ดก้อยไข่มดแดงกินเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมีสองเมนูคือแกงปลาค้อแล้วก็ก้อยไข่มดแดงเนาะ เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดแกงปลาค้อใส่ไข่มดแดง แล้วก็ก้อยไข่มดแดงสู่กันกินมื้อแลงเนาะ ลองเบิ่งนำกันนะว่าสิเป็นแนวใด นี่เฮาก็สิเอาหัวกระเทียม เฮ้ย หัวสิไค บักเผ็ด ขิง ใส่น้ำเนาะ
ลูกสิแกงใส่อันนั้นเด้อ
ฮะ แกงใส่อันใด
แกงใส่ไข่อันนั้นว่ะ
เออ ใส่ไข่หน่อยนึง
โอ้ย น้ำ
ลายบ่วะ
เออ
เอาเกลือลงก่อนแล้วค่อยใส่ออก เอาน้ำออกก่อนเนาะทุกคนเนาะ อีแม่ว่าน้ำหลายโพด
น้ำหลายนะ
นี่เป็นปลาที่น้องอูขัวเนาะ อีแม่ซื้อเท่าไหร่นี่
อัน 4 ขีด ขีดหนึ่งอัน 4,000 สี่ 20 16,000
16,000 16,000 ก็ประมาณ ตกประมาณ 40 กว่าบาทแหละ อันนี้คือไข่มดแดงที่เฮาจะใส่เนาะ นี่ไข่มดแดง
งามขนาด
เอาไปล้างก่อน ต้องล้างซะนี่บ่แม่
เออ นี่แหละ
ล้างหมดเลยว่ะ
เออ คันลูกสิกินลูกก็ล้างหมด คันลูกบ่กินหมดก็บ่ล้างหมด
เอา เพื่อสิกินหมด กินพอแต่แบบ เดี๋ยวนี้ เฮ็ดพอก้อยนะ พอก้อยกับพอ
จะเอาเสื้อหั่นไอ้คันลูก
เฮ็ดไข่ดีเด้อ นี่ บ่เอาเสื้อนี่ลองเบิ่ง ประมาณนี้บ่
เออ ลูก นี่ลูกแกงเคิ่งหนึ่ง ก้อยเคิ่งหนึ่ง โอ้ย เหลือกิน
บ่สิแกงสมมุตินี่ เฮาคิดว่าสิเสื้อนี้แล้วก้อยเคิ่งหนึ่งนี่
อันเว้าแนวนั้นแหละ
เออ <laughs> บ่เข้าเจอกันเด้อทุกคนเด้อ นี่อยู่นำกันสองคนก็บ่ได้ว่าสิเข้าใจกันเลยนี่ นี่เนาะ นี่
เออ อันนี้กิน อันนี้
นี่กินแม่นบ่ อันนี้กินกับอันนั้นเนาะ เออ อันนั้นเมี่ยน ไป
เออ โอ้ย ลมก็บ่เข้าใจกัน
นี่เนาะ พอดีงาม
ไปไล่ซะนั้น
เออ นี่เนาะทุกคนเนาะ น้ำมันฟดแล้วน้องอูก็สิเอาปลาแดกลงเนาะ ใส่น้อยเดียว โอ้ อู้ใส่ปลาแดกลงเนาะ หลังจากที่ท่าไข่อันแกงมด หลังแกงปลาเนาะ <laughs> เว้ากันได้ก็บ่ถูกอ่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาเก็บหอม หอมลาบเนาะไปใส่อันก้อยมดเนาะ อันนี้แม่นหอมอันนี้เป็นหอมห่ออันนี้เนาะ นี่คือหอมห่อเนาะภาษาลาวเนาะ มันจะเป็นแบบใบยิบๆๆๆอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นหอมลาบนี่จะต่างกันเนาะทุกคนนี่จะต่างกันแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นใบหอมห่ออันนี้เป็นใบหอมลาบจะต่างกันแบบนี้นี่ นี่ คอยเนาะ อีแม่มักหอมห่อหรือหอมลาบแม่
แม่เว้ามักหอม
ว่า อีแม่นี่มักหอมลาบหลายก่อนหอมห่อเนาะผัก
ไปปนกันกับบ่
เออ
ก็ได้
นี่ ผักบ้านน้องอูนี่อยู่สวนน้องอูนี่ปลอดสารพิษเด้อทุกคนบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักน้อยเลยเนาะน้อยหนึงก็บ่ได้ใส่เนาะ ใส่แต่ขี้ไก่เด้อขี้ไก่กับขี้งัวสองอย่างเด้อผักที่งามๆนี่ก็งามจากขี้งัวกับขี้ไก่เด้อ ป้าแม่กินเฟอมื้ออื่นเนาะ โอ้พอแล้วเนาะเพราะว่าเราสิเอาผักอันนี้ใส่น้ำ อันนี้หอมเปรย์เนาะ หรือว่าหอมไทยนี่ นี่ก็ไล่เนาะ งามอีกอันนี้ก็ได้พูอันดอกมันนี่นะซุปกินนี่นะแซ่บแซ่บเลยนี่ หอมซุปกินนี่ นี่หอมอันนี้ก็พอแล้วเนาะตอนนี้เราก็มาเก็บหอม หอมบัวเนาะ
ว่ามันก็มันอยู่กับน่านนั่นแหละน่านกินกับ
เออ เก็บหอมปอหอมบัว เก็บหอมบัวหน่อย
ไปตายเลยอ่ะ ตาย
นี่ เก็บหอมบัวแล้วเนาะอันนี้ก็เอาหอมปลอม ผักปลอดสาร
อันโตแม่มันเขาว่าเฮ็ดเป็นระเบียบ
สอง
นี่เนาะพอละอันนี้ก็ได้เอาแนวละน้อยอะทุกคนพี่ นี่ส่วนอีแม่กำลังหดผักหลายหลาย วันนี้ก็สิมาเอาหอม หอมอันนี้วันนี้นะ อ่านหอมแพวใส่หอมแพวได้ไหมเนาะ ก้อยไข่มดแดงไอ้ทุกคน เก็บผักแนวละเล็กแนวละน้อยใส่เนาะกู นี่ แม่ไข่มดแดงนี่สิซุกค่อยเอาลงว่ะแม่ นี่ เดี๋ยวทุกคนนี่ นี่คือผักที่เราจะเอาไปใส่เนาะโอ้งามขนาด
ปลาสุกกันเดิมมันพอดีอันเดียวแล้วก็ซื้อต้มโดนเติบเด้
แม่นบ่ นี่
อืม
เอองามขนาด บัดนี้เราก็สิเอาปลาข้อลงเนาะนี่ แกงปลาข้อลงไป แกงปลาค้อลงไป ถ้าให้มันสุกเนาะ แล้วก็เติมแป้งนัว เติมไข่มดลงไป แล้วก็เติมหอมลงไป แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ แกงปลาค้อใส่ไข่มดส้มเนาะ ซึ่งใส่ไข่มดแดง นี่ทุกคน นี่คือแกงปลาค้อเนาะ ว้าว ต้มດົນເຕີບເນາະ ເປື່ອຍເນາະ ໃກ້ຊິແຊບລະ ໃກ້ຊິແຊບລະ ຍັງບໍ່ແຊບ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຕີມແປ້ງນົວເນາະ ໃສ່ແป้งນົວໄປບ່ວງໜຶ່ງเนาะ นี่ ใส่แป้งนัวลงไปแล้วเนาะ อู่คิดว่ามันต้องแซ่บแน่นอนทุกคน นี่ โอ้ นี่เนาะ จากที่ใส่แป้งนัวลงไปแล้ว เพราะว่ามัน อันนี้ก็สุกแล้วเด้เนาะ เฮาก็สิใส่ไข่มดแดงลงไปเนาะ นี่คือไข่มดแดงนี่ทุกคน ใส่ลงไป อันนี้น้องอู่ซื้อเอาเด้อ น้องอู่บ่ได้ไปยักเอง เพราะว่าน้องอู่บ่สบายเนาะ ถ้าเมื่อใดน้องอู่เซาไข้หน่อยหนึ่งก่อน น้องอู่สิไปนั่น นี่ แกงใส่ไข่มดแดง อู้หู น้ำเป็นตาแซ่บขนาดทุกคน น้ำนัวเป๊ะๆ เลย บัดนี้เฮาก็สิมาเสิร์ฟหอมแล้วบัดนี้เนาะ แม่บอก แม่เว้าว่า คันเฮ็ดเด้อกะอย่า น้ำน้อยละแซ่บ แม่ว่าซั่นนี่ แต่งกินนี่ก็ย้องตัวเองขนาดนี้ น้องอู่นี่แซ่บแซ่บแซ่บ นี่เนาะ บัดนี้เฮาก็สิใส่หอมลงไปบัดนี้ พุ้นนะ ปุ๊บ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  เป็นตาแซ่บขนาด โรยหอมลงไปเนาะ นี่ ว้าว เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ แกงปลาน้องอู่ แซ่บ ขอบอก พุ้น ฟดปุ๊บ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 เลย แซ่บขนาดพุ้น ว้า บัดนี้เฮามาเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงต่อเนาะ บัดนี้เนาะ
ว้า
ไข่มดแดง
นางเพิ่นสิอันลวกไข่มดแดง
เฮ็ดก้อยไข่มดแดงจะลวกเอาเนาะแม่ น้ำฮ้อนๆ ก่อนนะแม่
เออ
ยังบ่ได้ติสินะ
เออ บ่เฮ็ดได้
นี่เนาะทุกคน ไข่มดแดง แต่ว่าอันปกติแล้วเฮาสิเอาออกคือมันหมดไข่อันเป้งไข่เด้ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเฮาเฮ็ดกินแล้วแบบ อันตัวมดส้มเฮาก็เอาหั้นนะ ให้มันส้ม
นาง โล่ลงหม้อหั่นโลดลูก โล่ลงหม้อหั่นโลด แล้วคือว่ามันได้แล้วก็มาโล่ใส่ตัวนี้
วะ
เออ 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 โล่ แล้วโล่ใส่ตัวนี้ขึ้น ตั้งไว้หม้ออันนั้น เออ
ใช่ป่ะแม่
เออ
ได้บ่นี่
โอ้ย ไข่บ่ทันได้เด้อว่าได้
ลวกใส่นี่ล่ะ ก้อยไข่มดแดง กินกับแกงปลาค้อใส่ไข่มดแดง แซ่บขนาด ขนาดเป็นไข้ได้นี่ยังกินข้าวแซ่บ ถ้าบ่เป็นไข้ซั่นบ่
แม่นี่บ่ปานเลยละ
แม่กินข้าวบ่แซ่บแม่
ถ้ามันสุกมันถ้าขาวมันสุกนะ
ว่า อันยังบ่สุกอ่ะ
ไม่สุก น้ำก็บ่ทันฮ้อน
คักเนาะ
ไฟใส่
เออ ว้าว ได้
บ่ได้ลูก เอายอหม้อมาแล้วโล่เลย
ยอหม้อโล่เลย
เออ โอ้ย แม่เว้ายังบ่เข้าใจ กำได้อันนั้นน่ะ เออ นี่
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
วางเอาหั้นก่อน แล้วค่อยจัด ให้มันสะเด็ดน้ำบัดนี้นะ
นี่เนาะ โอ้โห น่ารับประทานมากๆ
เฮ้ย ควันมันมัว
ควันมัวว่ะแม่ บ่ เดี๋ยวเสิร์ฟลงไปก่อนแม่ ปลาแดกก่อนว่ะ
เออ ปลาแดกแป้งนัว
ปลาแดกแป้งนัวก่อนเนาะ
เออ ลิ่นเด้อ น้ำปลาแดกมัน
อัน นี่เนาะทุกคนนี่ ประมาณนี้เนาะ ใส่แป้งนัวลงไปหน่อยนึงเนาะ
ปาดเป็นหักยา
เดี๋ยวก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกเนาะ เค็มได้ใส่หลายนี่
พอแล้ว เบาๆ
เครื่องเผ็ดเนาะ เผ็ดเผ็ดบ่แม่
บ่ บ่ บ่มักเผ็ด เออ
นี่เนาะ ใส่นี้แล้วกะ ใส่นี้แล้วกะ บัดนี้เราก็มาใส่ข้าวคั่วเนาะ บัดนี้เนาะ
แม่บ่เห็น
ใส่หนึ่งนะแม่
หอมให้มันเย็นก่อนเด้อ หอมมันเด้อ
น่าอร่อยขนาด นี่
ซาวพอดี อันซีมมันนั่นก่อน คันบ่พอเดี๋ยวก็ปรุงลงอีก มันบ่มีกำหนดดอก โอ้ย คนให้มันนั่นก่อนดูนางเอ้ย
ยังบ่ได้วันนี้
เออ
คนไล่มันจะแตกก่อน
เออ มันจะไปแตก บ่พอยัง จาง เออ จางหน่อยนึง เอาได้
เค็มคือมื้อนี้
นะ เออ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด เออ
ข้าวคั่วคือบ่หอม
เออ ใส่
ຫອມໃສ່ເນາະບັດນີ້ເນາະ. ນີ້ຄືຫອມທີ່ເຮົາຊິໃສ່ເນາະທຸກຄົນ.
ມັນເຢັນແລ້ວຫວາ?
ເຢັນໄດ້ແລ້ວ. ຈັບແລ້ວມັນຄູລວງຄູລວງນະ. ນີ້
ເປັນຫອມໃບເຂົາບັດນີ້. ກິນເຂົ້າຂົ້ວ ກິນເອົາເຜັດຫອມ ເຂົ້າດັງຈາມ. ໜ້າຮັບປະທານຈິງໆ.
ນີ້ ໂອ້ ພຸ້ນນະແມ່ ແຊບຂະໜາດ. ໄປ ເຮົາມາກິນເຂົ້າກັນເນາະ ບັດນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ບໍ່ຢາກວ່າເລີຍພຸ້ນນະແມ່ ພຸ້ນ. <laughs> ໄປ ເຮົາໄປເຈີກັນຕອນກິນເຂົ້າເນາະ. ໂອ້ ແລ້ວເນາະ ນີ້ຄືແກງປາເຮົາ ນີ້ຄືກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງ.
ແຊບເດີມື້ນີ້
ແຊບບໍ່ມື້ນີ້ແມ່? ກິນເບິ່ງດູ
ແຊບນີ້
ກັບບັກເຜັດແດງ. ອັນນີ້ເປັນໝາກແຂ້ງເຮົາເນາະ. ອໍ ແຊບ.
ຄັນບໍ່ເຄັມລະແມ່ກິນໄດ້.
<laughs> ມື້ນັ້ນເຄັມໂພດບໍ່? ແຊບຂະໜາດ. ລອງຊີມອັນນີ້ກ່ອນ. ລົດຊາດກໍຊິແບບມັນໆເນາະທຸກຄົນ.
ແຊບ.
ແຊບບໍ່ແມ່ອັນນີ້?
ລູກດອກມັນລວກກັບບໍ່ລວກ ລວກນີ້ມີລົດບໍ່?
ແກງປາຄໍ່ ຫົວປາຄໍ່ <laughs> ແຊບບໍ່ແມ່?
ແຊບ.
ນີ້ ມັນຢູ່ດັງຕຸບຕຸບຕຸບນະທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ນ້ອງອູກິນໄຂ່ມົດໄດ້ເດີ ດຽວນີ້ເດີ. ຕະກີ້ກິນບໍ່ໄດ້ນະແມ່ເນາະ.
ກິນແລ້ວເປັນຕຸ່ມຄືພໍ່.
ພໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ປ້າດາວຫັ້ນຊື້ໂຕໜຶ່ງ 5 ຂີດ. ແມ່ຊື້ໂຕໜຶ່ງ 4 ຂີດ. ແມ່ຕັ້ງຊື້ມາແກງໃສ່ໄຂ່ມົດ.
มาเด้อ กินข้าวแลงกันเด้อ กับหมากแข้ง <laughs> คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แด่เด้อ ให้เฮาสองแม่ลูกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย